พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
ขอเริ่มต้นด้วยความขี้เกียจนะครับสำหรับเมนูนี้ ไม่ใช่ขี้เกียจทำนะครับแต่ขี้เกียจเนี่ยเป็นชื่อของเมนูครับวันนี้เราจะมาทำเค้กขี้เกียจหรือ Lazy Cake กันครับ ส่วนประกอบที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ Digestive Biscuit ครับเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นขนาดที่เล็กลงนะครับส่วนประกอบอื่นๆที่เราสามารถเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถใส่ถั่วได้วันนี้พลใส่เป็นวอลนัทซึ่งถั่วที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยเนื่องจากว่า เค้กสูตรนี้ไม่ผ่านการอบนะครับดังนั้นเนี่ยถั่วของเราต้องผ่านการคั่วหรือการอบมาแล้วนะครับจะได้มีความหอมแล้วเราก็นำมาคลุกเคล้าในชามผสมก่อนนะครับหลังจากนี้นะครับเราจะทำตัวที่เป็นส่วนประกอบมาเชื่อมเจ้าบิสกิตแล้วก็ถั่วเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับส่วนประกอบของตัวช็อกโกแลตที่เราจะเอามาเชื่อมบิสกิตนะครับจะมีผงโกโก้ครับน้ำตาลทราย คนให้เข้ากันนะครับตัวน้ำตาลเนี่ยจะช่วยทำให้โกโก้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ จุดไฟครับหลังจากนั้นนะครับใส่นมครับใส่วานิลา ส่วนประกอบของเราเดือดแล้วนะครับปิดไฟครับผม เนยละลายดีแล้วนะครับเราจะลดความร้อนเล็กน้อยนะครับโดยการนำมาหล่อในชามน้ำแข็งครับถ้าส่วนผสมร้อนเกินไปแล้วเราใส่ลงในบิสกิตนะครับมันจะทำให้ส่วนผสมซึมเข้าไปในบิสกิตมากเกินไปแล้วก็บิสกิตของเรานุ่มนะครับ ถ่ายใส่ลงในพิมพ์ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับที่เรารองด้วยกระดาษไขทั้งด้านล่างนะครับบริเวณก้นพิมพ์และก็ด้านข้าง ใช้ช้อนกดนะครับให้หน้าเรียบเท่าๆกันหลังจากนั้นเราจะนำไปแช่เย็นเป็นเวลาหกชั่วโมงครับ เค้กของเราเซตตัวแข็งตัวดีแล้วนะครับ สิ่งที่พลจะทำก็คือเราจะทำหน้ากานาชนะครับราดอยู่ด้านบนนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีดาร์กช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มีวิปครีม เราสามารถละลายได้หลายอย่างมากครับ จะเอาวิปครีมไปตั้งไฟแล้วค่อยใส่ดาร์กช็อกโกแลตก็ได้ หรือจะเอาทั้งสองอย่างรวมกันง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เข้าไมโครเวฟครับ การเข้าไมโครเวฟนะครับอย่าใช้ไฟสูงครับ ใช้ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ เข้าครั้งละ สามสิบ วินาทีนำออกมาคนนะครับ แล้วก็เข้าใหม่ อย่างนี้ประมาณ สองถึงสาม รอบก็จะเนียนเข้ากันได้ดีครับ เอาละครับ ส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วนะครับ คนให้เขาลดอุณหภูมิกลับมาอยู่ที่ประมาณอุณหภูมิห้องนะครับ ราดลงไปครั้งเดียวเลยนะครับ ตัวกานาชของเราไม่ได้หนามากนะครับ ดังนั้นแป๊บเดียวก็เซ็ตตัวแล้วครับ ผลเคาะเคาะบางๆนะครับ นำกลับไปแช่เย็นนะครับ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีก็พร้อมตัดแล้วครับ ตัวเนื้อสัมผัสของเขานะครับก็จะเต็มไปด้วย digestive biscuit นะครับแล้วก็ถั่ววอลนัทครับ และนี่ก็คือเค้กที่ไม่ต้องพึ่งพาเตาอบ Lazy Cake ครับหาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ